สถานการณ์น้ำหลังจากห่วง สามถึงสี่ วันมานี้ท่านนายกรัฐมนตรีมีการลงพื้นที่ติดตามเรื่องของโครงการระบายน้ำโครงการบริหารจัดการน้ำในหลายภาคส่วนเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลกเองก็เป็นพื้นที่สำคัญที่มีการวางระบบโครงการบางระกำโมเดลไว้หลายปีแล้วและสามารถแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอบางระกำได้อย่างเป็นรูปธรรมดังนั้นครับในวันนี้รองอธิบดีกรมชลประทานได้ลงพื้นที่มาศึกษาและดูการแนวทางการบริหารจัดการน้ำเพื่อเตรียมจะนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเช่นเดียวกันละครับ เช้าวันนี้ครับดรทวีศักดิ์ธนเดโชพลนะครับรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำและการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่รับน้ำทุ่งแม่ระหัน อยู่ในโครงการบางระกำโมเดลเช่นเดียวกันนะครับอยู่ที่บ้านแม่ระหันหมู่สิบบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกถ้าใครไม่รู้ก็คือถ้าทางหลวงหมายเลขนี้เนี่ยจะเป็นเส้นทางไปสู่จังหวัดสุโขทัยบ้านกลางกงไกรลาดนั่นเองแหละครับหลังจากในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยรับน้ำจากภาคเหนือโดยเฉพาะแม่มอกหลากผ่านจังหวัดสุโขทัยเข้าแม่น้ำยมสายใหม่ทางใต้ของอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกและเส้นทางนี้แหละครับอย่างอย่างแผนผังนี่แหละครับก็จะผ่านไปยังจังหวัดพิจิตรทางตอนใต้นี่แหละครับ
ค่ะด้านรองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทานกล่าวว่าโครงการบางระกำโมเดลเป็นทุ่งรับน้ำก่อนเข้าสู่เจ้าทุ่งเจ้าพระยาค่ะณวันนี้นะคะจากน้ำจากแม่น้ำยมสายเก่าเนี่ยไหลผ่านเข้ามาท่วมทุ่งเต็มแม่แม่ระหันเป็นวงกว้างค่ะแต่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีการเก็บเกี่ยวผลผลิตทั้งหมดแล้วจึงไม่มีผลกระทบในพื้นที่ทำนาของเกษตรกรค่ะสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้มาดูน้ำที่ทุ่งแม่ระหันค่ะเพราะต้องการทราบสถานการณ์น้ำการระบายน้ำลงสู่จังหวัดสุโขทัยเพื่อลดปัญหาอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยค่ะโดยมีการผันน้ำลงมาจากทางแม่น้ำยมสายหลักนะคะใช้ได้ใช้ได้มากที่สุดนะคะส่วนหนึ่งเนี่ยเก็บไว้ในทุ่งบางระกำโมเดลค่ะอย่างที่เป็นอยู่แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยทุ่งแม่ระหันยังสามารถบริหารจัดการน้ำได้เป็นอย่างดีค่ะเพราะมีปริมาณน้ำยังน้อยอยู่โดยรวมแล้วเนี่ยสามารถรับน้ำได้ถึง สี่ร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะแต่ตอนนี้นะคะน้ำอยู่ในทุ่งบางระกำโมเดลจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรค่ะยังสามารถรับน้ำได้อีกกว่าสองร้อยห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรแต่หากมีฝนตกหนักนะคะพื้นที่อีกสามบึงใหญ่ของบางระกำค่ะก็ยังสามารถรับน้ำได้จากนั้นนะคะจะมีการผลักน้ำลงแม่น้ำเพื่อนำน้ำเนี่ยไปเก็บไว้ในบึงสีไฟบึงบอระเพ็ดส่วนหนึ่งจะเก็บเข้าสู่ทุ่งบางบานที่เปรียบเสมือนโครงการแก้มลิงธรรมชาตินะคะในภาคกลางต่อไปค่ะ
อ่ะมาดูสถานการณ์น้ำในปีนี้นะครับอย่างที่ผมเรียนให้ทราบในหลายๆครั้งที่เจอกันและพูดคุยกันในเรื่องน้ำเรื่องท่าเนี่ยประเมินว่าน้ำยังน้อยอยู่แต่ต้องรอดูปริมาณน้ำฝนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะว่าตอนนี้เองถ้าเกิดไปสำรวจดูประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาที่ออกมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้นะครับร่องมรสุมเนี่ยที่ขึ้น ฝั่งเวียดนามตอนนี้เนี่ยถ้าเส้นทางของร่องมรสุมพาดผ่านเนี่ยคืนแรกๆจะเข้ามาประมาณวันพรุ่งนี้นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า เข้าทางฝั่งอีสานแล้วทยอยทางเข้าสู่ภาคกลางหลังจากนั้นจะไปอ่อนกำลังลงบริเวณภาคเหนือดังนั้นจะเกิดน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่หรือน้ำท่วมฉับพลันก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับก็อย่างเช่นพื้นที่เราก็ต้องระวังในส่วนของเทือกเขาเพชรบูรณ์แต่ว่าเทือกเขาเพชรบูรณ์นี้เนี่ยก็จะไปสอดคล้องกับข่าวที่คุณณัฐาจะเล่าให้ฟังคือน้ำเส้นนี้จะไหลลงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หลังจากนั้นก็จะไปเก็บกักอยู่ที่จังหวัดลพบุรีทั้งหมดเส้นทางทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับเป็นการบริหารจัดการน้ำในเส้นทางเขาเรียกว่าลุ่มน้ำเจ้าพระยา ก็จะมีเขื่อนหลักในส่วนภาคเหนือล่องลงไป อีกส่วนหนึ่งทางฝั่งตะวันตกอย่างเช่นเขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนวชิราลงกรณ์เขื่อนเขาแหลมเขื่อนกระเสียวเขื่อนเหล่านี้ก็จะไปบริหารจัดการน้ำผลักดันน้ำเค็มในส่วนของแม่กลอง
ค่ะ
คุ้นใช่ไหมแม่กลองปลาทูแม่กลองไง
ค่ะ อร่อย
อ่าโอเคคุณชัดเรื่องนี้แหละนี่แหละครับจะเห็นได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะผูกพันกันหมดในเรื่องของเส้นทางน้ำ